นะครับในข้อ 27 เนี่ยก็เป็นโจทย์เกี่ยวกับเรื่องค่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับ ก็บอกว่าตารางนี้แสดงจำนวนนักเรียนตามคะแนนสอบ นะครับ คนที่สอบได้ 10 คะแนนมี 1 คน สอบได้ 20 คะแนนมี 3 คน สอบได้ 30 คะแนนมี 5 คน สอบได้ 50 คะแนนมี 2 คน สอบได้ 40 คะแนนเนี่ยไม่รู้ครับว่ามีกี่คนเนี่ยข้อมูลตรงนี้ยังขาดไป นะ แต่ยังขาดข้อมูลของจำนวนนักเรียนที่ได้ 40 คะแนน นะแต่ว่าค่าเฉลี่ย ได้ 32 คะแนนครับเขาเลยอยากรู้ว่า คนที่ได้ 40 คะแนนเนี่ยมีกี่คน นั้นเราก็เลยสมมุตินะครับว่าคนที่ได้ 40 คะแนนมี x คนนะ สมมุติให้ จำนวนคนที่ได้ 40 คะแนน มี x คน ตรงนี้สมมติเข้าไปนะว่าเป็น x คนนะ ค่าเฉลี่ยเนี่ย มันก็ต้องคิดจากว่าเอาคะแนนทุกคนมารวมกัน แล้วหารด้วยจำนวนคนใช่ไหมครับ ดังนั้นเด็กๆรวมจำนวนคนก่อน จำนวนคน1บวก3บวก5บวก x บวก2 4 4บวก5เป็น9 9บวก2เป็น11 11บวกกับ x ก็เป็น x บวก11นี่คือจำนวนคนทั้งหมดนะ เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยเป็น40แต่ขอโทษค่าเฉลี่ยเป็น32ค่าเฉลี่ย เท่ากับ32คะแนน ค่าเฉลี่ยมันจะมาจากไหนมันจะมาจากคะแนนของทุกคนรวมกันแล้วหารด้วยจำนวนคน แล้วถึงจะมากลายเป็นค่าเฉลี่ย ดังนั้นคะแนนรวมของทุกคนนะครับ คะแนนรวมของทุกคนนะครับ มาไล่เลยนะ10คะแนนมีอยู่1คนก็10คูณ1 20คะแนนมี3คน20คูณ3 30คะแนนมี5คน30คูณ5 40คะแนนมี x คน40คูณ x 50คะแนนมี2คน50คูณ2 10คูณ1ก็10 20คูณ3ก็60 30คูณ5ก็150 40คูณ x ก็ 40x 50คูณ2ก็100เพราะฉะนั้นจับบวกกันนะครับ70 70บวกกับ150ก็220 220กับอีก100ก็320ก็เลยกลายเป็น 40x บวก320คะแนนของทุกคนรวมกัน คือ 40x บวก320ค่าเฉลี่ยจะเกิดจากเอาคะแนนรวมของทุกคนหารด้วยจำนวนคน คะแนนรวมของทุกคน หารด้วยจำนวนคน ตรงนี้คือคะแนนรวม ตรงนี้คือจำนวนคน ตั้งหารกันก็จะกลายเป็นค่าเฉลี่ยเท่ากับ32อันนี้คือค่าเฉลี่ย นะเอาแค่ตรงนี้ก่อนครับ มีตรงไหนที่เด็กๆงงๆไหมครับ จากที่เรียนสมการเล่มหนึ่ง นั้นเราก็ย้าย ตัวหารตัวนี้นะครับขึ้นมาคูณ นะ ขอใช้สีเดียวกันเลยนะ 40x บวก320จะเท่ากับ32คูณกับ x บวก11 x บวก11ซึ่งเคยเป็นตัวหารถูกย้ายมาเป็นตัวคูณนะครับ ถ้าตรงไหนงงๆบอกมาเลยนะคุณจะได้อธิบายก่อนนะครับ คูณแจกแจงเข้าไปครับ ฝั่งนี้32คูณแจกแจงเข้าไปเจอ x ก็ 32x 32คูณ11ก็352จัดให้เป็นรูปง่ายตัวแปรไว้ฝั่งหนึ่ง ตัวเลขธรรมดาไปไว้อีกฝั่งหนึ่งนะตัวแปรเอาไว้ที่ฝั่งซ้าย 32x ย้ายมาก็เป็นลบ 32x ตัวเลขเอาไว้ที่ฝั่งขวาบวก320ย้ายมาก็เป็นลบ320เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ 8x ฝั่งนี้ได้32 8x เท่ากับ32งั้น x เดียว ย้าย8จากตัวคูณเป็นตัวหารก็ได้ x เท่ากับ4 x ที่เราตั้งไว้คือจำนวนของคนที่ได้40คะแนนครับเนี่ยครับ x ที่เราตั้งไว้คือจำนวนคนที่ได้40คะแนน นะ นั้นจำนวนคนที่ได้40คะแนนเท่ากับ x คน เท่ากับ4คน อันนี้ก็เป็นคำตอบของข้อนี้ มีคนได้40คะแนนอยู่4คน มีตรงไหนงงๆบอกครูมาครับ